สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอแก้ไขนะครับเกี่ยวกับการต่อสู้ประเภท เอส วัน ของประเทศญี่ปุ่น หลังจากที่เคยบอกกติกาการแข่งขันแบบ shoot boxing นะครับหรือ เอส วัน ว่ากติกาประเภทนี้ห้ามใช้ศอกนะครับเนื่องจากทางญี่ปุ่นระบุว่าเป็นการนำ Kickboxing มาผสมกับมวยปล้ำนะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว shoot boxing ใช้ศอกได้นะครับถึงแม้ว่าทางญี่ปุ่นจะระบุว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่าง Kickboxing กับมวยปล้ำก็ตามแต่ในความเป็นจริงก็น่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างมวยไทยกับมวยปล้ำมากกว่า เพราะว่าชกได้ตามแบบของมวยไทยทุกอย่าง และก็ผู้ที่ก่อตั้งการแข่งขันประเภทนี้ก็คือ ท่านอาจารย์ซีซ่าทาเคชินะครับซึ่งเป็นอดีตยอดมวยไทยชาวญี่ปุ่นก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะแล้วก็มีการแข่งขันกันสองปีหนึ่งครั้ง ต่อไปนี้จะขอนำเสนอการชกมวยรอบครั้งสุดท้ายของบัวขาวบัญชาเมฆที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนที่เขาจะเดินทางมาลุยไทยไฟท์ที่ประเทศไทย โดยการชกในครั้งนั้นเป็นการชกวันเดียวได้แชมป์เลยซึ่งต้องชกแบบมาราธอนถึงสามครั้งสำหรับคู่ชิงชนะเลิศ และมวยรอบ เอส วัน หรือ shoot boxing ในครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันสิบ หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนั่นตัว สำหรับคู่ชกของบัวขาวนะครับเนาะฮิโรกิชิชิโดะ ซึ่งท่านก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับนะเมื่อสี่ปีก่อนที่จะชกในครั้งนี้นะเคยวิ่งมาชนหมัดบัวขาวแพ้น็อกไปแล้วในสิบห้าวินาที นะครับนะในรายการ เค วัน สองพันหก ทั้งคู่ชกกันเป็นครั้งที่สองนะและก็เป็นครั้งแรกในมวยรอบ เอส วัน นั่นแหละเห็นว่าบัวขาวนั่นแหละ เอา เอส วัน นี่ก็คือ shoot boxing นะครับเอาว่ายังไงบัวขาวทุบขนาดท้องกันแล้วเอานั่นเห็นไหมเห็นบ่เห็นบ่นั่นแล้วตีเข้าเขากระโดงหลังเอาเอาอันนี้มามักหันดักไงที่นี่ เอาเอานั่นครั้งที่สองว่ายังไงจะแก้มือได้ไหมโอ้นั่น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 นี่ เก็บเป็นตกหานที่นี่ ระวังสิตกหานพนักกรรมการว่าเอา ขยับเข้าหานแล้วสำหรับไอชิชิโดะนะครับเนาะ เอาบัวขาวว่าจังไดปั๊มเอานั่นนั่นเอาปั๊มลงบ่เออเออเอาคือเขาท่านั่นบัดนี้เอานั่นนั่นเออ เอาโอ้ยสิหักแขน <laughs> สิหักแขนบัวขาวพันเถอะ เมื่อก่อนชกเควันนี่แพ้น็อกนะ <laughs> แพ้น็อกในสิบห้าวินาทีเนี่ย เนี่ยมารายการนี้เป็น shoot boxing นี่โอ้ยอาวุธที่ถนัดแล้วหักแขนบัวขาวนะเอานั่นเห็นว่า เอาเอานั่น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 เฮ้อเฮ้อเฮ้ยมาเข่าทางนั้นโอ้โห ตีเข่าเข้ากระโดงหลังแล้วดังโปงลางวันเถอะ เอานั่นจ้วงมัดใส่มาแล้วชิชิโดะนะครับเนาะเอานี่โอ้โหเอแล้วเนี่ยเอออันนี้อะไรเขาเรียกว่าหน้าขนดหางของจริงของแท้ เกี่ยวคอลงมาข้างล่างกันแหละ เจ็ด แปดสู้ไหม เอาสู้ต่อได้นะครับเนาะ เอานั่นเห็นว่าถือตีเขาค้างดังเบาๆพ่วนนะโอ้โห ยังเขาเรียกยังไง roller kick ดิเอา เอานั่นลองเบิ้ง เอาขาคาบแอวเขาเขาก็ทุ่มลงกันแหละเฮ้ยบ่เป็นผู้สาวดิ สันผู้สาวมิตรสิกอดไว้แล้วเอานั่นเห็นว่าการข้ออีกแล้วเออเอาเออ เอามัดไปยอกนาบัวเขาอะไรที่นี่ยอกยอกยอกแล้วเอานั่นเออเออสิซุ่มบัวเขาพะนะเออเออ เอาเป็นยังไงเอาโอ้ยเอานี่ก็เป็นแค่ไฮไลท์นะครับเนาะเอาระฆังดังหมดยกสุดท้ายนะ เอาก็ตัดมาโฮมกันนะอ่า เพราะว่าสามคู่เนี่ยโอ้โหมันจะยาวไปวันเถาะเอาผลกับปรากฏว่าบัวขาวบัญชาเมฆเนาะครับเนาะหรือปอประมุขในขณะนั้นก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนฮิโรกิชิชิโดะแบบขาดลอยทั้งสามเสียงนั่นตัว และถัดจากนั้นไม่นานบัวขาวก็ขึ้นชกกับเฮนรี่แวนออฟชานวันเถาะนักชกจากฮอลแลนด์แล้วเอามันปานนี่แหละ คนตีภาษาอังกฤษก็ตีคักตีแน่พอเลย ฮอลแลนด์นั่นแหละเอาว่ายังไงรอบที่สองนะเฮนรี่แวนออฟชานเอานักชกจากฮอลแลนด์เอาก็ชนะพรีชาริบวามาในรอบแรกเนาะครับเนาะ ส่วนบัวขาวก็ชนะอันนี้แหละฮิโรกิชิชิโดะนะวังหันเอาว่ายังไงเอา มัวแต่เป็นบ้าน้ำภาษาอังกฤษเลยสิบ่ได้ภาคมวยเอาบัวขาวปั๊มบ่แหละเอาถ้าล้มแล้วเสียคะแนนนั่นเห็นไหม ล้มลงไปนำกันนั่นแหละ เอา เฮ้ยกรรมการก็บ่มันเว้ยกรรมการไล่การชุด Boxing เอาแต่ว่าคู่ชกบัวขาวกับเป็นตะเบิงจักน้อยอยู่ <laughs> แยกทำมอ นะเห็นว่า เบิ่งเพียงกรรมการ โอ้ยวิญญาณง้อน้อยแล้วเขาสิง เอาว่าจังได้นักชกจากสำโรงทาบสุรินทร์นะ บัวขาวสิธรรมดาตีบัวขาว นักชกพลังช้างดำ ดอทคอม มาแล้วแท่งเขาได้เห็นไหม แห่งชุด Boxing นี่ปั้มบัวขาวบ่ลงเด้อพวนนะโอ้โห สวกเข้าเขาข้างกระไตว่างั้น ดังพวก เอาเอานั่นเห็นว่าเศร้ามัดเข้าหน้าท้องนะเอาคือจังเศร้าโอ้โหลูกนี่ไหมเนาะ หลบนิดเดียวนะสิวปิดเลยเมื่อกี้นะเอานั่นเอานั่นโอ้โหเด้งตีเอากังปีน้อยเมี่ยงไสยภูมิก็มาที่นี่ นั่นแหละเสือเข่าโค้งนั่นแหละ โอ้ย เด้งตีแต่ละเทียเนี่ยดุกสวงหักตัวเห็นว่านั่น เอานั่นนั่น นั่นความแข็งแรงอยู่ที่บัวขาวนั่นแหละไว้ล่องเมืองเปียง เนี่ยเขาไปคล้องสร้างคล้องยังเนี่ยเขาเอาบ่วงไปคล้องเนี่ยบัวขาวว่าได้คล้องเด้ ไล่จับเอาเลยแหละบัวขาวผวนเห็นบ่ปั๊มโอ้ย เอา ลุกขึ้นมาทำแม่พนะกรรมการว่าเอาว่ายังไงบัวขาวเอา เอานอกว่าคู่นี่ เออ เอามากอดไว้จังสั้น อย่าไปกอดไหลนะกรรมการว่า เอาดูท่าทางของแวนออฟชานนะครับเนาะจะเกรงศักดิ์ศรีของบัวขาวเนี่ยเห็นบ่แท่งเขาหักม่านแหละหักมาว่าโอ้โห หัวหล่นด่วนไว้โดดว่างั้น <laughs> แยกขโมยพนะเอากรรมการ เอา มวยสูงๆหลอดๆนี่เป็นตะไคร่หำหน่อยเนาะสำหรับแวนออฟชานละเอา ลำบากน้ำภาษาฝรั่งล่ะ พอมีปรมาจารย์เล่าเบิงอยู่ไหมเนาะผิดตัวเดียวว่าไรดิโอ้ยเราเขามาตีเหรอเอานั่นเห็นว่าบัวขาวหลบ <laughs> ตีเข้าเราแล่นนี้เหรอเห็นเอาไล่ตีทำไมบัวขาว มาสั่งแต่มวยจังสิเอาแอร์แล้วแน่บ่เอานั่น <laughs> กรรมการห้ามคาบัวขาวนั่นล่ะ โอ้ยเฮ็ดหนาคือคนย่านคนแท้มวยฝรั่งไหม เอา เป็นแต่พี่เลี้ยงได้อยู่ดอกเป็นสิเอาบัวขาวขยับของหาแท่งเขาอีกแล้วเอาตีเขาบักแอลดูๆแล้วโอ้ยเดี๋ยวบักแอลก็หัก เอาออกมาแล้วเอาเป็นไฟย่างเขาหาบ้าง เนี่ยพอย่างแล้วก็ถอยไม่เขาตีเข้าอีกแล้วเอานั่นโอ้โห โอ้ย สั่งมวยฝรั่งเลย <laughs> โอ้ กระเทินไหลคือว่ามุดห่านนี้เลย เอาบัวขาวย่างเขาห่านแหละ ไม่มีอาวุธเท่าไหร่นะไม่ค่อยออกอาวุธนะเนี่ยเอานะ สวกไปแต่ละบาทนี่ก็ไม่มีเป้าหมายเนี่ยเอาเอละแน่อีกแล้ว เอาล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาไหม เอาบัวขาวนั่นแหละจดจดจ้องจ้องเอาเตะใส่โอ้เก็บมันกันคอเอาล้มอีกแล้วห้ากว่า เอาภาคมาตั้งโดนละเรื่องสวัสดีปีใหม่ตัวนี้ไหมเอาก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับเนาะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะ ร่ำรวยเงินทองอย่าสองใจ นั่นเห็นว่าบัวขาวปั๊มลงไปอีกแล้วมันเถอะเอาให้ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะ อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บนะโดยเฉพาะโควิดนะ อย่ามาก้ำไกลนะเอาผักต่อเห็นบ่ล่มอีกแล้วเอา มาล่มดูแถบบักอันนี้ไหมเฮ้อ บ่มันดากเน่าหมดละติดากกระแทกเวทีนั่นเอาถึกเตะดากอีกแล้ว <laughs> เอาบัวขาวน็อกทำไมบัวขาวเฮ้ย เอานั่นเอานั่นทุบเขาท้องเอานั่นโอ้โหโหนตีวันพนมทวนเล็กเอาเลย <laughs> แยกขมอแมวเอา กรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเตะใส่เขาหน้าท้อง เตะใส่นั่นแหละ นักชกสำรองทัพมักเตะใส่ซะดิ เอา ก็เป็นนักชกที่สร้างชื่อเสียงนะครับเนาะ บัวขาวเนี่ย ช่วงนี้รู้สึกกำลังจะมีปัญหากับหัวหน้าค่ายเก่านะ กำนันแก้อันละ เนี่ยก่อนไปชกไทยไฟนี่ก็ก็ได้เปลี่ยนสีเสื้อใหม่ในปีถัดมานะเป็นบัญชาเมฆกันแหละ เนี่ย แล้วก็มียอดมวยดังๆมาอยู่ด้วยทั้งซุปเปอร์บอลทั้งไอ้เพชรทนงกันตัว เอาล่มอีกแล้วตีว่างันเฮ้อ เอา ว่ายังไงเอาเมดยกสุดท้ายพ่วนวุ้ย ทำพิธียกมือคือแถดอกจักว่าเฮ็ดหยังเขาได้บ่ ล่มหลายจนไข้ห้ำบวมมาเลยยังสิมายกมืออยู่ <laughs> ว่าเจ้าของชนะ เอา การชกก็สิ้นสุดลงนะครับเนาะเพราะว่าตัดมาโฮมกันดิ เอาคำว่าโฮมนี่ก็แปลว่ารวมนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็แปลว่าบ้านบันเถาะ เอา ผลของการตัดสินก็ปรากฏว่าบันเถาะนี่ กรรมการก็ให้คะแนนบัวขาวซะแล้ว เอานั่นเห็นบ่ เอาทางฝั่งพี่เลี้ยงรู้สึกว่าจะเป็นทีมงานใหม่หรือยังไงเนี่ยไม่คุ้นหน้าคุ้นตา ผลปรากฏว่าบัวขาวก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบขาดร้อยเนาะครับเนาะ เอาในรอบชิงนี่ก็เจอกับโทบี้อิมาดะนะครับเนาะนักชกจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งคู่นี้ก็ลงไปแล้วนะต้องลงอีกนะเพราะเดี๋ยวท่านผู้ชมหลงส้นเอานั่นเห็นบอกว่าโดดตีเข้า ต้องเลียงมานะสำหรับโทบี้อิมาดะนี่ก็ชนะ ทากาอากิอูเมโนะมานะและก็ชนะ แอนดี้ชาวเวอร์โอ้โหไม่ธรรมดานั่นเห็นบ่เอาซึ่งก็ชกในวันเดียวกันนี่แหละนะเอาแต่ว่าสภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะ เพราะโดนแอนดี้ชาวเวอร์นี่เตะขานะ โดนทุบนี่ระบมไปหมดเนี่ยมาเจอกับบัวขาวเนี่ยในสภาพอ่อนแอแล่นั่นเห็นบ่บัวขาวเตะขาปกติก็เป็นมวยไทยนะครับโทบี้อิมาดะนี่ขานี่แข็งเหมือนกันนะเป็นทั้งมวยไทยทั้ง MMA นะ แต่โดนแอนดี้ชาวเวอร์เตะขานี่โอ้โหขาเกือบลากวันเถาะเอาครั้นมาเจอกับบัวขาวเนี่ยว้ายลองเบิ่งเปียงนั่นเห็นว่าโอ้โห ดังเสียโอ้ โหมันเสียดเข้าไปถึงกระโนนดัก เห็นไหม ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมที่เคยดูแล้ววันเถาะ อันนั้นเห็นบ่เตะกวดนั่นแหละ เขาเรียกเตะกวาดนะครับนะ ภาษาอีสานว่าเตะกวดนะ ห้าหกเจ็ดแปดเอานับฮอดแปดแล้ว <laughs> เอาเก้าเข้าหาอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ ลองเบิ้งนั่นเห็นบ่เออเออซีดแล้วซีดแล้วเฮ้ยยิงแขวแล้วเอายิงแขวแก๊กแซกเอาเอานั่นเอาเอาไว้ยังไงบัวขาวเอานั่นโอ้ โห โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย ซีดนั่นแหละโอ้ยมาปวดลึกแท้ ปวดลึกไปฮอดกระโน้นดังละเกต แปดสูบอเอากรรมการถามเอาสู่ได้เอาโดนอีกแล้ว <laughs> เอา เออ เอาดูตั้งแต่ยกแรกมาจนถึง รอบนี่แหละรอบทิ้งเลยวันเถาะนี่ เนี่ยโอ้ยหมดยกพอดีเอาเสียงระฆังดังโป้งล่างเลย โดนเตะนะพร้อมเสียงระฆังนั่นแหละ เฮ้อ คือบ่มีผู้ใดมาย่อเขามุมละห้าขวบ เฮ้ยเฮ้ยพี่เลี้ยงซาโพดดอกเว้ย เนี่ย เอาบัวขาวยิ้มแล้วนะครับนะแชมป์อยู่ในกำมือแล้วแชมป์ เอส วัน สองพันสิบ นะครับเนาะ หลังจากที่พลาดนะพลาดแชมป์ เค วัน มา สามสี่ ปีซ้อนนะ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันเก้า นะ สามปีนะ อันนี้ปี สองพันสิบ นี่ก็มาชกรายการ เอส วัน นะ หรือชุด Boxing เอายกที่สามอิมาดะก็ไล่ทุบกันแล้วเห็นบ่พี่เลี้ยงบอกยกใกล้ๆแล้วตีเขาล่ำโตบัวขาวนั่นเห็นบ่อิมาดะ ว่าจะน็อกบัวขาวพะนะอิมาดะว่าโอ้โหถึกเตะขาแต่ละบาทพี่น้องเนี่ย <laughs> โอ้ยมันดังเสียดทะที่ดังเสียในสนามเนี่ยได้ยินจนแสบแก้วหูแล้วโอ้โห ถือเข้า เอาดังต่ำด้วยพี่น้อง คนน่ะเอิกแล้วหัน เอาทนทายาทนะ เนี่ยถ้าไม่เจอของหนักมาก่อนเนี่ยเจอแอนดี้ชาวเวอร์มาก่อนเนี่ยโอ้โห บัวขาวก็ลำบากเหมือนกันนะ เนี่ยเป็นการชกครั้งที่สามของทั้งคู่ในวันนี้เอาว่ายังไงเตะขาลงบ่ลงโอ้ยเจอเขาอีกแล้วเออ ว่าจังได้กรรมการดึงออกมาแยกทำไม พนะกรรมการว่า เอา เอารายการชุด Boxing นี่ก็ตัดสินยุติธรรมนะครับนะเอานั่นนั่นเอานั่นเอานั่นเห็นบ่นี่เฮ้ยนี่แหละเขาเรียกทาลิ่งคีงาใหม่ไว้ลองมึงตี หักขาแล้ว โอ้ย หักขาคนมาหลายขาแล้วดิสำหรับโทบีอิมาดะ สิหักขาบัวขาวเอาไปยังได้พี่บัว <laughs> คู่นี้ก็เพิ่มแสงขึ้นอีกนะครับนะ เพิ่มแสงขึ้นเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้ ไฟเวทีนี่ทำให้มองเห็นบัวขาวไม่ถนัด เอา บ่ได้บอกว่าบัวขาวแลดอกเดี๋ยวสิมีคนไปฟ้องสหประชาชาติอีก <laughs> เอา เอาว่ายังไงบัวขาวน็อกบ่น็อกกันแล้วโอ้ยน็อกกันแล้ว นั่นเห็นว่าโอ้โอ้ ย <laughs> สิให้เขาอุ้มสิเฮ้ยจังไดก็ยัง <laughs> คือยังเอาตัวพิงเขามาสั่นเอากรรมการนับอีกครั้งนึงเอาหกเจ็ด แปดสู้บ่เดี๋ยวนี้สู้บ่เอาสู้ได้ <laughs> วันพ่อใหญ่สนองเอาเลยลูกนา เอา เอาเตะขาอีกแล้ว เอามาถึงขันนี่แล้วนาสิย่อมแพ้แล้วครับ โอ้ยดีบ่ดีขาหักนี่นะ เพราะว่าบัวขาวเตะขาสร้างกับหักไปเนาะพูดเห็นบ่โอ้โห เอาแอร์ละแน่นะครับเอากรรมการนับสี่ ห้า หก เจ็ด แปดสู้เขาได้บ่ ฮะสู้เขาได้บ่เดี๋ยวนี้ เอา สู้ต่อได้นะครับเอาว่าจังไดดอกสุดท้ายโอ้ เอาม้วนเกลียวหนึ่งรอบนะ แล้วก็แอร์ละแนลงไปล่ะเอามายังเหมือเขิกอยู่ข้างล่าง ฮ่าฮ่า เอาผลก็ปรากฏว่าบัวขาวปอประมุขนะในช่วงนั้นหรือบัญชาเมฆนะ เอาก็เป็นฝ่ายสามารถเอาชนะน็อกในยกที่สองนะครับเนาะ ชนะน็อกโทบี้อิมาดะนะนักชก MMA ชาวสหรัฐอเมริกา พวดนะเห็นว่าเข็มขัด เอส วัน วันเถอะซึ่งก็น่าจะเป็นคนไทยคนเดียวนะครับนะที่ได้ครอบครองแชมป์ เอส วัน และก็มีรองแชมป์นะครับซึ่งเป็นมวยหญิงที่ชาโรงเรียนกีฬาโคราชนะ ขึ้นชกรอบชิงกับเรนะคูโบตะ ยอดนักชกหญิงเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นนะ แล้วก็แพ้น็อกไปแบบน่าเสียดาย แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะที่คว้ารองแชมป์มาได้นะและก็ยังมีนักชกหญิงชื่อดังอีกคนนะซาซาซออารีที่ไปชกรายการ Shoot Boxing นะ แต่ก็โดนร็อกนะโดนลัดคอเนี่ยแพ้น็อกนักชกฝรั่งนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการชกที่อันตรายอย่างยิ่งชนิดหนึ่งนะ Shoot Boxing สำหรับกีฬาชนิดนี้ถ้าไม่อึดจริง ก็ลำบากเหมือนกันและสำหรับต่อไปนี้ขอเชิญท่านพบกับ อึดพันนรกโอ้พระเจ้าโบวี่สออุดมสอนนะครับนะยอดมวยไทยผู้พิชิตความเจ็บปวดไม่ว่าจะชกประเทศไหนท่านผู้ชมต่างก็เรียกร้องอยากจะดูอีกเพราะเขาเป็นนักชกประเภทแลกตายกล้าได้กล้าเสีย ดูแล้วคุ้มค่าตั๋วยิ่งนักและในครั้งนั้นเขาจะขึ้นชกกับทากาอากิอูเมโนะนักชกชาวญี่ปุ่นในรายการ Shoot Boxing Tournament สองพันสิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน นักมวยญี่ปุ่นมีชื่อว่า ทากาอากิ อูเม โนะ เอาหลังจากที่ท่านง้วซกได้แนะนำตัวนักชกทั้งคู่มันเถอะเอาต่อไปกับกรรมการกระบอกกติกาตอนตัวสิยากหยัง โบวี่สออุดมสอนกับทากาอากิอูเมโนะนะครับเนาะ เอาน่าจะเป็นญาติกับไอ้เจงกิอูเมโนะ เอาก็ขอเชิญนักมวยทั้งคู่เข้ามาฟังกติกาเร็วโบวี่มา สิบอกกติกาเร็วมาเร็วลาเร็ว อาสำหรับการชกในครั้งนี้เป็นกติกาของ Shoot Boxing เนาะก็ต้องเข้าใจเนาะศอกห้ามฟันเนาะเข้าใจเนาะสามารถรัดข้อและลูกกระเดิกได้ล้มแล้วห้ามซ้ำวันเถาะอ่าและที่สำคัญก็ห้ามตีหำกันเนาะแล้วก็ห้ามใส่หัวโขกกันแล้วก็ห้ามใส่หำต่ำกันเอาต่ำมัด เอาต่ำมัด เอาต่ำมัดแม่ หากิน เอาหลังจากที่ท่านกรรมการได้บอกกติกาแล้ววันเถาะเอาต่อไปมาดูยกแรกว่าจะเป็นเช่นไรนะ อาการนี้โบวี่กำลังถอดมงคล พวดนะโอ้ยเป็นตาย่านให้เต้นยอกยอกแยกแยกนั่นแหละใส่กางเกงหันทำออดปอดนะสูตร Boxing โอ้ยผู้สาวญี่ปุ่นกับส่วนกันนั่นแหละอยากฮู้ว่าผู้ใดหำน้อยหำใหญ่ไปเบิ่งชุด Boxing ได้อีอันนี้อันเนาะ มันส่วนกันว่า เอาหลังจากที่ถอดมงคลแล้วก็ถอดพระสมเด็จออกแล้วนะครับเนาะ เอากรรมการก็สัญญาณชกกันทันทีนะ เอา มาดูว่าโบวี่นะชกในสไตล์ shoot boxing จะเป็นจังใด เอาพวนแล้วโอ้โหตีเขาแต่หูดังเสียหลดนั่นเห็นไหมเห็นไหม อ่านี่ต้องทำใจนะกีฬาชนิดนี้เนี่ยถ้าเตะจะเสียเปรียบนะครับนะ เอามีหลายท่านบอกว่าทำไมไม่เตะทำไมไม่อะไรอย่างเงี้ย คนชกเขารู้ดีมันเอานั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นตัว อ่านี่เตะนี่ก็จะเหนื่อยกว่าแล้วก็เสียเปรียบนะเอาว่าจะไงล็อกข้อได้แล้วญี่ปุ่นเอา เอานั่นเขาล็อกข้อไปล็อกแอลแล้วโบวี แยกทำแม่นะกรรมการว่า <laughs> แยกออกมาแล้วครับ เอานั่นเตะขาอะไรเห็นไหมนี่เอาเตะสูงไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจับขา จับขาทุ่มเนี่ยก็เสียไปเลยนะนั่นเห็นว่าโอ้โหถึกมัดว่าแล้วว่า จังได้จังกลมอ่อนนาไปใส่มัดของสันเอากรรมการนับสี่ห้าหกเจ็ด แปดสู้ไหมเอานั่นเห็นไหม <laughs> เอาถึงนับเรายังไปซีนะเขาอยู่วันเถอะเอาโดนนับไปแล้วว่ายังไงเอาฮุกซ้ายโอ้โหเอาโดนเหมือนกันนะเอิ้น โว้ยเข้าไปข้างดังพวก กรรมการนับหก เจ็ดแปด สู้ไหมทั้งพวนโบวีโซลอ เอาก้นโซลอที่โบวี เอาก็ว่าก้นขอนแก่นโซลอเนี่ยโบวีก็ยุคข้างขอนแก่นไหมเนาะกาฬสินธุ์ไหมอำเภอสมเด็จนั่นเห็นบ่เห็นบ่นั่นตัวเอาลุยแล้วเอาลองดูแล้ว เอาคือบ่รัดข้อกันเอานั่นโอ้โหเอานั่นโอ้โห เอาชกขวานแหละนักชกญี่ปุ่นเอาพวนเห็นบ่ตีเอาตายมันเถอะเอาล็อกข้ออีกแล้วเอา ว่ายังไงโบวี่เอาเอานั่นถ้าเขาล็อกข้อเนี่ยต้องห้ามขาแหละเอาห้ามทุ่มมันเถอะเนี่ย นี่แยกทำมอยเอานะ เอาชกชุด boxing เนี่ยต้องเอามวยประเภทอึดนะเดินหน้าข้ามมันน่ะแหละ เอา มวยเงินแสนประเภทถอยดักถีบนี่นะประเภทคุมรูปมวยนี่แพ้มาแล้วหลายคนมันเถอะเอาว่าจังได้โบวิตีเขาข้างกระไตนะพวดเห็นเอาขนาดเห็นไหมเขาข้างดังกระพ้องกันเอานั่น เอาสีแท่งเข้าบัวได้จังหวะเอาจ้วงขึ้นคือกันนะครับเนาะทากาอากิอูเมโนะอะไรเอาว่าจังไดอูเมโนะคือตีแห้งแท้เอาโดนต้อยเขาลำตัวเอาโดนเข้ากกหูเอาแลกมัดกันแล้วพี่น้องเอานั่นเอานั่นเห็นไหมโอ้โหเข้าข้างกระไตดังแก๊กเลยเอาล็อกบอล็อกข้อไหม เฮ้อ เอาว่ายังไงเอามัดแล้วต่ำเข้าข้างกระไตตัว เอากรรมการแยกออกมา เอาบัววีนี่มีความสุขในการตีมวยดิ แห่งถือตีปันได้แห่งมีความสุขนั่นแหละพวดนะ เอานั่นเห็นไหมเข้าข้างกระไตนะอันนั้น เอาเจอคือกันเอาเลือดดังแตกแล้วเอาเลือดดังแตกนะไดดัวไดดวงนะทากากินี่ เออ คำต้อยแล้วอันนั้นเห็นไหมฮุกซ้ายโบวี่เข้าเหมือนกันนะ เอานั่นตัวอีกขลำตัวโอ้ยโดนเข้าไปข้างเฮ้อเอาว่าจังไดเอายกแรกนี่ก็ลุยกันละ เอา เฮ้อเอาเหงืองาเอานั่นเอาเอามัดซอยดาวเอานั่นเมดยกตี เฮ้อเอานั่นเฮ้ออ๋อนึกว่ามีเลี้ยงกันนะ น่าจะเข้าไปทักทาย อันนี้ก็น่าจะเป็นเทรนเนอร์คนไทยนะของทาคากิอุเมโนะเนี่ย เบิ้งแต่สักยันในเปียงเอาเบิ้งผับชาเอานี่ <laughs> กลมลงไปจูบมัดเขาเนาะครับเนาะเอาเอานี่เห็นบ่มัดไส้ สุยปิดเลยพี่น้องเอาแต่ก็โดนนะเนี่ยได้ นับเหมือนกันเอา เป็นนักชก entertain นะ ต่างชาติชอบใจนะแต่ไอ้คนไทยไม่ค่อยชอบเอออ่อนนั่นเห็นไหม เว้ยสีเขียวอันตัว สีธรรมดาตีเอา ให้เห็นซ้ำนี่ตี <laughs> พวดนะ ยกสองแม่พะนะ เอาลงห่านแล้ว <laughs> ฝรั่งไม่เห็นสิว่าจังไดนะ
อ้าวตากไว้สายบอกนะสิไปล้างอ่าว
ละ <laughs> ก็อยู่ในช่วงของการพักยกนะ ก็มีท่านศาสตราจารย์บอกว่า พูดชื่อประเทศออสเตรเลียผิดนะ อ่า ไม่ใช่ออสเตรเลียนะ เขาต้องเรียกว่าออสเตรเลียต้องออกเสียงออสสอเสือยาวๆนะ ไม่ใช่ออสเตรเลียนะท่านก็เป็นห่วงภาษานะแต่ก็พูดยากน่าดูนะ ต่อไปพบกับนักชกออสเตรเลีย เอายกที่สองว่ายังให้โบวี่เป็นไฟขยับเข้าหาตัว เอาขยับเข้าหาทั้งสองนั่นแหละเอานั่นจ้วงด้วยมัดขัวเอาต้นยกกระไส้กันเลยเอานั่นเห็นไหมโอ้โหโดนฮุบไส้เอาเอาไล่ตามเข้าไปแล้วตามเข้าไปตัวโบวี่เอาตีของลำตัวดังโป้งล่างไปนึงเอาจ้วงขวาโอ้โห ตีเอาตายแล้วครับเนาะเอานั่นเอานั่นเห็นไหมโบวี่ ล่องเมืองที่นักชกจากสมเด็จกาฬสินธุ์นะ มักตีญี่ปุ่นแต่ที่คนกาฬสินธุ์เอานั่น เอา รู้สึกว่าเลือดเนี่ยจะไหลหลัวไหลหลวงเอาแตกแล้วเอารู้สึกว่าจะแตกนำนะเนี่ยเปลือกคิ้วขวานี่ เอา นั่นฮุกไส้ตัดหน้าเอิกนั่นแหละ <laughs> ต่อยขวมเอา ล่องเบิ้งล่องเบิ้งกับโบวีมันบอกเอานั่น เอา เอาคำแล้ว ว่าเตะอีหลีตัวเอาแท่งเข้าตัวโอ้โหแตกเอากรรมการขอเวลานอก เอาเอิ้นคุณหมอขึ้นมาดูตัวว่าแตกซ้ำใดล่ะ เอา เอาคุณหมอก็ล่อปวดดอก
ตีมาเนี่ย
เอานั่นคุณหมอตัวจริงขึ้นมาแล้ว เป็นตะเบิ้งอยู่ตัวจริงอะ <laughs> เอาว่าเป็นยังไงคุณหมอเฮ้ เป็นตะชกได้หรือเปล่าแล้วเอาปวดโอ้โห
ปาดตีมาเนี่ย
เอาคุณหมอเห็นแผลแล้ว เอามาดูภาพชาว่าโดนอะไร เอานี่โอ้โหถือฮุกใส่แล้วครับเนาะ เนี่ย เนี่ย แตกกันแล้วนี่ โอ้ย พ่วนนะโอ้โหวื้อไปแต่ละบาทโอ้ย สันถือกับพ่วนแล้วกุศลธรรมานแหละ เอา มันคือเบิ้งโดนแท้ หืม เอาปรากฏว่าต่อยได้เนาะครับเนาะ เอาดูหน้าคล้ายๆกับมาซาโตะ เอาโบวี่ขยับเข้าหาเอาจ้วงด้วยมัดขวานะโอ้ย เอาเจอมัดสวนนึกกันแล้วว่าเอาเจอมัดสวนเอานั่นเห็นไหมเอาต่างคนต่างโดนแล้วบัดนี้เอาต้อยไส้เขาเต็มข้างเลยเป็นตัวอุเมโนะเอา ประมาทว่าอะไรเรียกปาหนาว่าอะไรเอาเนอะ ล้มลงไปนะครับ เอาเสียหลักล้มลงไปเอาประมาทว่าอะไรนี่โบวี่นะ ทนขนาดไหนแต่ญี่ปุ่นนี่มัดหนักนะ โอ้ยบึงตีแต่ละบาทนะพี่น้อง ทิ้งไปทั้งตัวพวดนะเห็นว่า เอาต้อยเอาตายนะโอ้ยเคยเพียงว่าถือเอา ว่ายังไงเอา โบวี่นี่ไม่กันเลยนะโอ้โหเข้าไปข้างโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วพี่น้องเอาโดนแล้ววันทอเอาเอานั่นนั่นเอาเสียบ่เสียบ่โอ้โหเดียดได้ดวงได้ดวงเอาโบวี่ก็โดนเหมือนกันโอ้โห เอาภาคบ่ท่านเนาะหาขว เอานั่นต่อขาเอาลงลงไปคุณ กองเชียร์กรีดกราดนั่นแหละได้คะแนนดิโอ้โหเป็นตาย่าน โอ้ยเดียดได้ดิดดิดเดี๋ยว เอาว่ายังไงเอาจ้วงด้วยมัดขวาเอาโบวี่หมดหรือยังโอ้โห เอาเขาข้างกระไตนะครับดังปักเลยว่างั้นเอากรรมการนับ
หก เจ็ด แปด
รู้ไหมเอา คือนับไว้แต่ <laughs> เอาล่องเบิ้งซะแล้วเอาโดนสองนับแล้วโบวี่เอาถ้ากาอากิขยับเข้าหาเอาค่ำแล้วค่ำแล้วเอาโอ้ยเลียดไหมพี่น้องเอ้ย เฮ้ยมาแดงจึงครึ่งดีแท้เอาตั้งไฟตั้งบ้านเลียดแล้วบัดนี้ล่องเบิ้งกันตี เอาญี่ปุ่นคำแล้วคำแล้วเอาฮุกซ้ายเข้าคางกระไตเอานั่นเห็นบ่เอาเอาไม่มีใครยอมใครเอาแท่งเข้าซ้ายสำหรับโบวีนะครับเนาะเอาจ้วงด้วยมัดขวาแล้วถ้ากากิเอาจ้วงด้วยมันโอ้ยโดนแล้วเอาโดนเขาโอ้ เอาข้านแล้วพี่น้องเอาข้านสี่ขาเอาว่ายังไงเอากรรมการโอ้ยมาแตกหลายแท้เอากรรมการว่ายังไงนับโอ้ยยุติการชกเอาเอาดูแผลแตกเยอะนะครับเนาะเอา แผลนี่แตกเยอะหน่อยก็เลยยุติการชกเนี่ยเอามาดูภาพช้าเนี่ยมุมสูงเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแลกมัดกันนี่โอ้โหญี่ปุ่นโดนก่อนเอานี่แท่งเขาเขาข้างกระไตพี่น้องโอ้ยเอแล้วเนี่ยเออ เอานี่แต่ก็ยังลุกขึ้นมาได้เอาสงสัยกรรมการดูที่แผลนะครับนะ รู้สึกว่าแผลนี่จะตีมาย่านะ อ่าแล้วเดียดเนี่ยก็ได้ดัวได้ดวงนะ ต้องไปคัดเดียดอยู่แถวบ้าดินแถวเลดอุลมพอละ แถวพี่บุญเอาผลกับปรากฏว่านะครับเนาะโบวี่สออุดมสอนนั่นตัว ก็สามารถเอาชนะน็อกทากาอากิอูเมโนะลงในยกที่สองพวดไหนเห็นว่าคุณหมอ
ตีมาหยา
<laughs> คุณหมอก็รวยเติบอยู่หรอก
はい。
อันนี้ก็เป็นช่วงอายุยี่สิบหกปีนะครับของโบวี่นะ แต่ยี่สิบหกนี่ก็เริ่มจะโรยรานะ เพราะเป็นนักชกที่ใช้ร่างกายนะเข้าแลกกับความเจ็บปวดนะ และช่วงสมัยอายุสิบแปด สิบเก้าเนี่ยนี่คือช่วงที่หมัดหนักนะร่างกายดี สำหรับอูเมโนะเนี่ยก็แตกสองที่นะ แตกในโพรงจมูกแล้วก็ที่คิ้วหัวนะ ว่านะ ยังรู้สึกเสียดายนะเพราะเป็นตัวเต็งนะ สำหรับโบวี่นะรอบต่อไปเนี่ยก็ไปแพ้น็อกแอนดี้ชาวเวอร์นะโอ้โห ระดับแข็งโป๊กคนเถอะ เนี่ย เอา เอามาดูภาพช้าว่าเป็นยังไงนี่เอาปั๊มลงไปนะ ภาพช้าอีกมุมหนึ่งนะครับเนาะโอ้โหเบิ่งเนี่ยล่ะ เอาจ้วงด้วยมัดหัวก้อนนั่นแหละ เอาได้สองนับแล้วนะยังลุยไม่หยุดนะ เอาเนี่ยเห็นว่าเอาทิ้งทั้งตัวตัว เอาน่ะนะเจอก้อนอะไรโบบี้เอา เอาแต่ก็ทนเป็นแรดนั่นเนี่ยเห็นบ่เนี่ยมาดูเข่าเนี่ยเข่าเนี่ยโอ้โหเอาไม่โดนคางนะครับเนาะ ไอ้ไปโดนแขนกระแทกขึ้นใส่คางว่าเถอะ เอาสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมโดยเวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะเอาสวัสดีครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ